เคียงบ่าเคียงไหล่
ซึ่งนับตอนนี้ก็สามสิบ
สามสิบปี
ปี
ก็เรียกได้ว่ามีความเป็นมาก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ปัจจุบันนะครับหลักสูตรวิชาชีพหรือว่าหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยนะก็จะจัดการเรียนการสอนเป็นเป็นเทอมนะครับเทอมละหกเดือนแล้วหลักสูตรหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเรียนสี่เทอมหรือว่าสองปีปัจจุบันมีสี่หลักสูตรแต่ถ้าเผื่อดูแลตัวเอง
อืม ต้องดูแลตัวเองไม่ได้
ไม่ได้ครบรอบวันจริงๆเนี่ยนะมันก็จะมี เรามีระบบผู้ช่วยด้วยเรามีมาตั้งแต่กฎหมายเรื่องผู้ช่วยยังไม่ออกนะครับเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีฟรีทุกอย่างหมดเลย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ๋ยอยู่ที่มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีอีกหนึ่งหน่วยงาน นั่นก็คือโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาค่ะ ก็ได้ทำการเรียนการสอนให้กับผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ แต่ว่าจะมีหลักสูตรอะไรบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้ค่ะ ตามอุ๋ยไปดูด้วยกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีหลักสูตรสอนอะไรบ้างค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับอาจารย์อุดมโชคชูรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยานี่มีมากี่ปีแล้วคะ
มันเป็นสองจังหวะนะครับ คือในช่วงแรกที่จัดการเรียนการสอนในลักษณะของเริ่มต้นที่ยังไม่เป็นโรงเรียนนะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็
จังหวะ ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งนับตอนนี้ก็สามสิบ
โอ้สามสิบปี
ปี เรามาจดทะเบียนเป็นโรงเรียนนะครับ ได้รับอนุญาตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะก็
อืมสิบห้าปี
เราเพิ่งฉลอง ยี่สิบห้า ปีไปเมื่อปีที่แล้ว อย่างนี้ก็ ยี่สิบหกปี
อ๋อ ก็เรียกได้ว่ามีความเป็นมาก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมีการแบ่งภาคเรียนยังไงบ้างอะคะ
ก็ปัจจุบันนะครับ หลักสูตรวิชาชีพ หรือว่าหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยนะ ก็จะจัดการเรียนการสอนเป็นเป็นเทอมนะครับ เทอมละ หกเดือนนะ แล้วหลักสูตรหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเรียน
อืม
สี่ เทอมหรือว่า สอง ปี นะ
อืม
อย่างหลักสูตรวิชาชีพนะครับ มีปัจจุบันมี
ค่ะ
สี่ หลักสูตรนะ
มีอะไรบ้างอะคะ
มีการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หลักสูตร ภาษาอังกฤษ
Look it up. Look it up in the dictionary to see what it says for Thailand. Have you taken the information on board? You're happy? Everybody happy?
นะครับแล้วก็หลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์นะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็หลักสูตรช่างเขียนแบบ
อืม
แม่พิมพ์
เคียงบ่าเคียงไหล่
ปัจจุบันมีสี่หลักสูตรนะ
มีอะไรบ้างอะคะ
มีการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็หลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ปล่อยกลางทาง ถ้าเกิดตัวนี้ ค่าความต้านทานมาก ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของรีเลย์ รีเลย์ตรงนี้ทำงานคู่กันกับตัวนี้จุดเด่นของมันนะครับ ที่มี R ตัวนี้ก็คือมีผลกับตัวนี้ R ตัวนี้
นะ
อ๋อ
แล้วก็หลักสูตรช่างเขียนแบบ แม่พิมพ์นี่คือวิชาชีพสี่หลักสูตรนะครับ
อืมนะคะ สี่หลักสูตรในส่วนของแต่ละอันเนี่ยก็สามารถไปประกอบอาชีพได้เลย
แน่นอนฮะก็อย่างเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยคือออกไปเนี่ยระหว่างเรียนเนี่ยจริงๆอพออยู่เทอมสามเทอมสี่เนี่ยบางทีก็ ต้องทำโปรเจกต์นะต้องไปคุยกับห้างร้านนะเพื่อที่จะ
อ๋อ
วิเคราะห์งานแล้วก็เอามาทำโปรเจกต์นะหรือไม่ก็อาจจะมีคุณครูไปช่วย
อืม
รับงานมาแจกจ่ายให้นักเรียนทำหรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตั้งโจทย์ในลักษณะของเหมือนกับจะต้องทำให้มันออกมาจริงๆ
อืม อืมค่ะในส่วนของคุณสมบัติล่ะคะอาจารย์คนที่จะมาเข้าเรียนในแต่ละหลักสูตรนี้ได้คือต้องเป็นยังไงบ้างคะ
หลักสูตรวิชาชีพนะครับก็จะต้องม สาม
จบมสาม
จบม สาม อายุสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับสำหรับหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็
ค่ะ
หย่อนลงมาหน่อยนึงป หก นะป
อื
หก อ่านออกเสียงได้ก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกันตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับคือมองว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็น
ม ทำไมอะคะ
งานที่แบบ กึ่ง วิชาการนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือความช่ำชองเชี่ยวชาญนะคือมาหรืออาจจะไม่ต้องใช้
ความรู้ความพื้นฐานเยอะ
ความรู้ ที่มันเป็นทฤษฎีมากมายคือพอรู้จักทฤษฎีพื้นฐานแล้วก็เสร็จแล้วมาคร่ำวอดอยู่กับการงานซ่อมนะก็จะ
ค่ะ อืม
ประสบเองว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเช็คแบบนี้อาการใช้ประสบการณ์ใช้ความเชี่ยวชาญนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ก็กำลังขยับนะอาจจะต้องเป็นมสามเพราะว่าเรามองไปที่
ใช้ ประสบการณ์ อืม
อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมที่จะเป้าหมายก็คือจะไปทำงานกับกับงานอุตสาหกรรมมากกว่า
อืม รับอายุสิบเจ็ด มีอายุขั้นสูงสุดไหมคะ
ก็ ขั้นสูงสุดเนี่ยนะครับในในระเบียบการนะ สามสิบห้าแต่จริงๆเราโอเพนนะเพราะว่าบางทีมีผู้พิการเนี่ยนะสี่สิบกว่ากว่า
อ๋อ โอ้
ห้าสิบยังมีเลย
โอ
นะ
้
อย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาบอกห้าสิบแต่เขายัง active อยู่แล้วถามว่าจบแล้วจะไปทำงานยังไงก็ไปเปิดร้านที่บ้านก็ได้นะเราก็ให้ด้วย
อืมเอาเป็นความรู้ไปทำเป็นวิชาชีพของตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วความพิการล่ะคะ มีมี
ก็ความพิการเนี่ยโรงเรียนเราเป็นสนองตอบต่อความพิการทางด้าน physical นะแขนขาการเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหว ค่ะ จะต้องดูแลตัวเองได้ด้วยไหมคะ หรือว่าประเภทไหนได้บ้าง
ดูแลตัวเองได้ดีแต่ถ้าเผื่อดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองได้
ไม่ได้ครบรอบวันจริงๆเนี่ยนะมันก็จะมี เรามีระบบผู้ช่วยด้วยนะ
อ๋อ
นะเรามีเรามีมาตั้งแต่กฎหมายเรื่องผู้ช่วยยังไม่ออกนะครับ
โอ้ เราทำมาก่อน
ทำมาก่อนนะเรื่องจัดหาผู้ช่วยให้กับคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นช่วงเช้าโดยเฉพาะคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหวเนี่ยจะติดนะอาบน้ำเข้าห้องน้ำ
อืม อ่า
นะพออยู่บนรถแล้วเนี่ยนะ ยิ่งถ้าได้รถไฟฟ้าเนี่ยนะ
สบาย
พิการแค่ไหนก็เหอะมาเหอะนะไปได้หมดใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดผู้ช่วยในเรื่องของการอาบน้ำเข้าห้องน้ำ
สบาย อื ม
มีหลายคนนะที่ที่จบ
ค่ะ
ใน
ค่ะ
ลักษณะเนี้ยคือต้องมาเรียนแบบมีผู้ช่วยเนี่ยแล้วก็จบ
ก็มีผู้ช่วยไปด้วยอ๋อ
อ่าจบ
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนอกจากว่าเรียนฟรีแล้วทุกๆอย่างยังฟรีด้วย
ใช่ครับเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีฟรีทุกอย่างหมดเลย
ผมชื่อนายอามีนหาไรมาจากนราธิวาสเรียนจบชั้นป หก ครับจากโรงเรียนอนุบาลรือเสาะผมก็อยากมีงานทำก็เลยมาเรียนเขาก็จัดให้ทุกอย่างอย่างเช่นห้องละหมาด อาหารการกินได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เจอเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักก็มารู้จักตรงนี้เป็นมีเพื่อนเยอะได้ความรู้ ได้เพื่อนได้รู้จักอาจารย์ที่ น่ารักน่ารักครับ ผมอยากเป็นนักเขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมจะได้ไปทำงานที่บ้าน เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแม่เลี้ยงเลี้ยงพี่ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นลำบาก ให้เราช่วยตัวเราเอง รู้สึกดีใจครับที่ได้เรียนที่ได้มาเรียนที่นี่ครับ
ที่นี่มันก็เป็นเหมือนที่ เป็นฝึกประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้ทำงานไปด้วย ก็พ่อแม่ก็ได้สบายกว่านี้ค่ะนึกถึงอนาคตก็มาเรียนที่นี่เลยค่ะ สถานที่ก็อำนวยความสะดวกดีแล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยเหลือกันดีค่ะรู้สึกดีที่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองมาที่นี่ค่ะ ไปเจอโลกภายนอกกับคนปกติอยู่ร่วมกับคนปกติก็ไม่รู้สึกไม่ไม่มีข้อแตกต่างกันค่ะ ใช้ชีวิตปกติได้
ผมก็ได้ สืบหาสถานที่ที่จะเหมาะสมกับผมมามากมายครับ บางที่ก็จะต้องมีแรงสนับสนุนว่าท่านจะเข้าสถาบันนั้นสถาบันนี้ก็ต้องมีแรงสนับสนุนให้กับสถาบัน แต่ผมเลือกมาที่นี่ เพราะต้องคำที่ว่า เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี เพราะว่า ครอบครัวของผมฐานะค่อนข้างจะยากจนครับ
หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้มาเรียนที่นี่ แต่พอพี่สาวหนู พิการเหมือนกัน แต่เขาเป็นมากกว่าหนูคือเดินไม่ได้ เขามาเรียนที่นี่ และจนตอนนี้เขาจบทำงานแล้ว หนูก็มีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของหนูค่ะ เรียนสองปีแล้วก็จบมาเขาก็หางานได้ทำ เราไม่ต้องรอเรียนถึงม สี่ ม ห้า ม หก คือที่นี่ก็ ดีมากค่ะ
เคียงบ่าเคียงไหล่
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา การท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ส่งเสริมธรรมาภิบาล ต่อต้านคอร์รัปชัน โดยมีคณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย รวมทั้งหน่วยงาน และผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ โดยมีเรือตรีทรงธรรม จันทประสิทธิ์ รักษาการผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน
การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีการสนับสนุนดำเนินงานตามนโยบายป้องกันและปราบปรามการทุจริตสำหรับการจัดงานเดินรณรงค์ส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านคอร์รัปชันในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้และปลูกจิตสำนึกให้พนักงานทุกระดับมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์และความสำเร็จขององค์กรอย่างยั่งยืน
ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเรือเอกจักรชัย ภู่เจริญยศ กรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะได้มาร่วมกันในการที่จะรณรงค์ประกอบคุณงามความดี กิจกรรมในวันนี้จะเป็นการมุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันผมขอเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ณบัดนี้
โดยกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปลุกจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม และต่อต้านการคอร์รัปชันให้แก่พนักงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งขบวนรณรงค์ครั้งนี้ประกอบด้วย วงดุริยางค์ ริ้วขบวนคำขวัญและตราสัญลักษณ์ที่พนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยส่งเข้าประกวด และในกิจกรรมดังกล่าวได้มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ จริยธรรมนำบริการ ธรรมาภิบาลนำองค์กร
เอา นี่ นี่ จะเอามั่งเห็นเขาทำแล้ว อยากทำมั่ง โอเค โอเค อันนี้ slope มันได้ระดับปะคะ
ได้ครับหนึ่งต่อสิบสองเป๊ะ ไม่เกินสี่เมตรมีที่พัก
ถ้าใครอยาก ใครอยากได้ของที่มาตรฐานก็คือมาดูได้ที่นี่
ใช่ ก็จะช่วยลิฟต์ไปได้เยอะเพราะว่า อย่างน้อยๆถ้าเข็นขึ้นไม่ไหวไปใช้บริการลิฟต์เวลาขาลงเนี่ย ยังไงไงก็ลงได้
นี้ก็ในปีนึงนี้เรารับคนสักกี่คนนะคะ
ปีหนึ่งก็รับไม่ได้มากนะคือนักเรียนคงตัวอยู่ในโรงเรียนเนี่ยประมาณสองร้อยนะอาจจะบวกลบนิดหน่อยเพราะฉะนั้นในแต่ละ
ค่ะ
แต่ละ step เนี่ยก็คือหกเดือนเนี่ยก็จะมีนักเรียนจบรุ่นหนึ่งแล้วก็เลื่อนชั้นแล้วก็รับใหม่
อ๋อ ทีละเทอมทีละเทอม
ก็จะเติมมาประมาณครั้งละห้าสิบถึงหกสิบคนเจ็ดสิบคนแล้วแต่นะบางครั้งที่มีนักเรียนมากๆเนี่ยนะครับเราก็เปิดสองห้องคู่ขนานก็เคยนะครับหรือไม่นักเรียนที่มีเลเวลต่างกันเราก็เปิดเป็นห้องเตรียมนะเพื่อจะเตรียมตัวให้เข้าเรียนวิชาชีพในชั้นต่อในในเทอมต่อไปอ่า
อ๋อ อ๋อ อีกหลักสูตรหนึ่งคือเตรียม
คือห้องเตรียมเนี่ยนะเราเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้วางแผนเพื่อเพื่อที่จะมีห้องเตรียมแต่โดยสภาพของ นักเรียนที่เข้ามานะคือเรามองแล้วเนี่ยถ้าเผื่อจะคิดตามเกณฑ์คะแนน นักเรียนก็จะไม่ผ่านที่จะเข้าเรียนวิชาชีพเพราะดูแล้วเนี่ยโอ้คะแนนเลขก็น้อยเหลือเกินคะแนนภาษาอังกฤษคะแนนภาษาไทยมันก็น้อยไปหมดนะถ้าเข้าไปเรียนวิชาชีพเนี่ยมันพอสอนเรื่องโปรแกรมเมอร์สอนเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยมันไปไม่ได้แน่นอนเอ๊ะแล้วทำไงปล่อยให้เขากลับไปฝึกฝนที่บ้าน
อืม ค่ะ
เราเคยมีประสบการณ์ว่าปล่อยให้เขาไปฝึกฝนที่บ้านเนี่ยมันมันไม่มีหนทางที่จะฝึกฝนอ่ะนะกลับมาก็กลับมาสอบอีกทีก็คะแนนเหมือนเดิมอ่ะ
ยังไงก็ไม่ได้ อืม
ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เปิดห้องอีกห้องหนึ่ง
จัดเป็นห้องอ่าห้องห้องเตรียมเพื่อจะจริงๆแล้วเขาอ่านออกเขียนได้
ค่ะ
มากกว่าระดับพื้นฐานละนะแต่ยังไม่พอที่จะต่อวิชาชีพก็เปิดเป็นห้องเตรียมนะแล้วก็ให้เรียนที่นี่เลยแทนที่จะไล่กลับไปเรียนที่บ้านก็เรียนกันเรียนกันที่นี่เลย
อ๋อ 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 อ๋อ
เติมอธิบายได้เพราะฉะนั้นเข้าลักษณะบัญญัติไตรยาง ถ้ามีน้ำยาง อ่า ทำให้บอกเดี๋ยวขอหนูออกไปทำ อันนี้ใช้พื้นที่กระดานไปเยอะเป็น
เขาเขารู้ได้ไงว่าที่เนี่ยเปิดรับ แล้วอย่างคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะเขาจะรู้ได้ยังไงอะคะ
เราก็ใช้ช่องทางการสื่อสารที่เรามีอยู่นะครับ รายการทีวี วิทยุส่งจดหมายไปตามหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนพิการทั้งหลาย แล้วก็เรามีการบริการเรียกว่าเป็นเชิงรุกนะครับ
อืม
ก็จะไปจัดตอนนี้ก็จัดร่วมกับทางด้านจัดหางานเรามีศูนย์จัดหางานด้วย เป็นการจัดหางานสัญจรหรือว่า
อ๋อ
รวมพลคนพิการนะซึ่งก็ประสานกับหน่วยงานท้องที่นะเพื่อที่จะ รวบรวมคนที่สนใจในเรื่องของการอยากจะมีอาชีพนะเข้ามาแล้วเราก็มีวิทยากรเข้าไปนะว่าจะมีอาชีพอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้เรามีโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่สนใจไหม
อืม อ
นะถ้าสนืใจก็สอบกันเดี๋ยวนั้นเลย
ม โอ้ควบคู่กันไปเลยทั้งในเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของอาชีพ
ใช่ก็คือ การศึกษาด้วยการอาชีพด้วยนะคือ
ลงทีเดียวก็เหมือนกับยิงนกตัวเดียว
เป็นเป็นจัดบริการแบบ one stop service นะคือมาแล้วรู้ตัวเองเลยว่าจะไปเส้นไหน
อืม
แล้วจะไปเนี่ยไปอย่างไร
อืม
นะ รวมทั้งเก็บข้อมูลในเรื่องของวิชาความรู้เรื่องอะไรมาด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการออกไปสอบรับนักเรียนนอกสถานที่ไปด้วย
โรงเรียนนี้ สร้างขึ้นมาเป็นสามสิบกว่าปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักนักเอ่อคนนักศึกษาที่จบจบออกไปมีรุ่นไหนที่แบบ
ครับ ก็สามพัน กว่าคนนะครับสามพัน
สามพันกว่าคน
กว่าคนทุกคนเนี่ยก็ อยากให้ดูวันที่เราจัดเอ่อเรียกว่าอะไร งานศิษย์เก่านะครับงาน
ค่ะ
คืนสู่เหย้างานศิษย์เก่าเราจะจัดทุกๆปีนะครับควบคู่กับการแจก
กาศนียบัตร
ประกาศนียบัตรนะครับจะอยู่ใกล้ๆเสาร์ที่ใกล้ใกล้กับวันที่ห้าธันวานะครับเราถือเป็นวันพ่อด้วยแล้วก็นักเรียนก็กลับมา ระลึกถึง พ่อหลวงของเราในหลวงนะครับแล้วก็คุณพ่อผู้สร้างโรงเรียนนี้ก็คือคุณพ่อเรนะครับแล้วก็มาร่วมกันนะ
พ่อเร ถ้าคนพิการดูรายการนี้แล้วเขาอยากเรียนหนังสือหรือเขาอยากทำงานเขาควรจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็ง่ายๆครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับผ่านรายการนะ
ค่ะได้ค่ะ
ผ่าน หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสายด่วนคนพิการนะครับว่า
อ่า ค่ะ
อยากเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะถามนะครับว่าอ้าวอยากเรียนพิการแบบไหนนะมีความรู้ความสามารถอะไรอยู่แล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เรามีรองรับไว้หมดนะสำหรับคนพิการทางด้านแขนขาตั้งแต่คุณไม่มีความรู้เลยเขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ออก
อื ม
เข้าเรียนพื้นฐานเลยนะ
อืม
อ่านออกแล้วเขียนได้แล้วมีวุฒิแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมันยังมันยังไม่ไม่ไม่มั่นใจยังต่อไม่ได้หรอกนะเราก็มีการเตรียมตัวให้อีกนะหรือว่าท่านมั่นใจเต็มที่แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียนทางด้านวิชาชีพเลยนะครับ
ไม่เต็ม ไม่มีความมั่นใจ อืม
ร่างกายนะจะพิการมากโอ้โหแล้ว ทุกวันเนี่ยต้องใช้ผู้ช่วยขนาดนี้เนี่ยต้องให้พ่อให้แม่ช่วย
ค่ะ
แล้วหนูจะไปได้ยังไงนะครับเรามีผู้ช่วยทั้งผู้หญิงนะในหอหญิงก็มีผู้ช่วย
อืม อ๋อ
หอชายก็มีผู้ช่วยปัจจุบันนะครับเราติดรอบ นะเราลงทุน
ติดรอกเพื่อ
ล้านกว่าบาทนะ เป็นรอกยกตัวรอกไฟฟ้านะครับ
อ๋อสำหรับคนที่แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อ่าใช่สามารถที่จะ มีมีมีเบลนะครับมาอุ้มนะครับจากเตียงเนี่ยนะครับ ยกลอยขึ้นไปแล้วก็ไปที่ห้องน้ำลงไปที่ ที่เตรียมอาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำนะตรงเนี้ย เรามองว่าเป็นเป็นการช่วยผู้ช่วยอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าผู้ช่วยช่วยทุกวันทุกวันเนี่ยตัวผู้ช่วยเองจะกลายเป็นคนพิการในไม่ช้านะเพราะว่าหลังก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยจะมีปัญหา
ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งชีวิต ที่พอเร